สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม 2565 กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน
วันที่ 5 ธันวาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา นางสาววิไลลักษณ์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ พิธีทำบุญตักบาตร และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายบังคม ณ ที่ว่าการอำเภอนิคมน้ำอูน อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร และวันที่ 5 ธันวาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาววิไลรัตน์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร วันชาติไทย และวันพ่อแห่งชาติ ณ หมู่ 1 หมู่ 2 ตำบลสุวรรณคาม อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ 7 ธันวาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาววิไลลักษณ์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร จัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ กิจกรรม 5 ส พัฒนาปรับภูมิทัศน์ กศน.ตำบลหนองบัว ณ กศน.ตำบลหนองบัว อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ 14 ธันวาคม 2565 นางสาววิไลรัตน์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร กศน. นำนักศึกษา กศน. เข้าร่วมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด กศน.สกลนครเกม ครั้งที่ 10 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อพัฒนาคุณภาพนักศึกษา กศน. ให้มีความรักสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย คิดเป็น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถแก้ปัญหาและตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ห่างไกลยาเสพติด ครั้งนี้โดยมีนางจุลีรัตน์ เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดโครงการ ณ สนามเทศบาลนครสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 15-16 ธันวาคม 2565 นางสาววิไลรัตน์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้คณะครูจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาบุคลากร อาสาสมัคร กศน. และภาคีเครือข่าย ปีงบประมาณ 2566 โดยมีนายจรัญ กลางประดิษฐ์ นายอำเภอนิคมน้ำอูน เป็นประธานในพิธีเปิด และมอบเสื้ออาสาสมัครแก่ผู้เข้าร่วมอบรม ณ กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ 17 ธันวาคม 2565 นางสาววิไลลักษณ์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้คณะครูจัดกิจกรรมโครงการค่ายทักษะวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาคเรียนที่ 2/2565 โดยมีนางสาววิไลลักษณ์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.อำเภอนิคมน้ำอูน และนางสุดาวรรณ คนเพียร ครูผู้ช่วย เป็นผู้นิเทศโครงการครั้งนี้ ณ กศน.ตำบลนิคมน้ำอูน และ กศน.ตำบลหนองปลิง อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ 21-22 ธันวาคม 2565 นางสาววิไลลักษณ์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร นำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันกีฬา กศน.เกม 2566 ครั้งที่ 6 กลุ่มสนม โดยมีนายวรญาณ บุญณราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ณ สนามกีฬาจังหวัดมุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร วันที่ 26 ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2565 นางสาววิไลลักษณ์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้ครูและบรรณารักษ์ร่วมจัดกิจกรรมในงานประเพณีบุญตุ้มโฮมสืบชะตาป่า อำเภอนิคมน้ำอูน ประจำปี 2565 โดยมีนางจุรีรัตน์ เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิด กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาทิ การทำลายกระเป๋าจากสีธรรมชาติ วาดภาพระบายสี และได้รับการสนับสนุนรถโมบายเคลื่อนที่จากสำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร ณ อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ 26 ถึงวันที่ 28 ธันวาคม 2565 นางสาววิไลลักษณ์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้ข้าราชการครู 1 คน ครูอาสาสมัคร 1 คน และครู กศน. ตำบลทั้ง 4 ตำบล เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร หลักสูตรการเขียนโครงการและประเมินโครงการอย่างมีประสิทธิภาพ ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีนายชันชัย โพนกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดในครั้งนี้ ณ โรงแรมพีซีแกรนด์พาเลซ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร กศน. อำเภอนิคมน้ำอูน ขอจบการนำเสนอ สวัสดีครับ